สวัสดีครับวันนี้นะครับเราสั่งซื้อจักรยานจากออนไลน์นะครับ ในราคา 1,900 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่หาซื้อได้ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เราจะทำการประกอบกันนะครับ แล้วก็มาดูว่ามัน มีอุปกรณ์ครบหรือไม่ครบนะครับพิสเตอร์ ตัดครับผม ก็สั่ง ประมาณ1 อาทิตย์นะครับถึงนะครับ เอานะครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็มีประมาณแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ตะกร้านะครับ แล้วก็โครงสร้างเขาแพ็กมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีแฮนด์นะครับ พร้อมลูกหมากนะครับผม อุปกรณ์ส่วนมากก็มีครบนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถุงนะครับ ถุงใส่เบาะนะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับ เอาเราจะทำการประกอบ ให้ดูนะครับผม
เห็น
นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็คือ หมุนนะครับ เอาไว้หมุนนะครับ เนี่ยเราสามารถถอดได้เป็นไงครับ ง่ายนะครับผม ไม่ต้องใช้ไขควงเลยนะครับพี่น้องสุดยอดเลยโอ้โห อันนี้ครับคอนะครับ
โมจัด
มันเข้าครับอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้แหลมๆนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็เราก็ทำการใส่นะครับ ใส่
ใส่เดียว
ไม่รู้นะครับ นี่นะครับเขาให้หมุนนะครับเนี่ย ยังไงนะครับพี่น้อง นี่เสร็จแล้ว เข้าเลยนะครับผม 2,000 กว่าบาทจะเอาอะไรกันนักกันหนานะครับพี่น้อง ลูกหมากมันก็เข้าล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าอันนี้แฮนด์กลับด้านนะครับ เห็นไหมครับผมมันจะมาอย่างนี้ครับผม เราไม่ใช้เท้านะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับถางออกปุ๊บสุดยอดเลยครับล็อกตาม ต่อไปก็เป็นเบาะนะครับเบาะ
เคลียร์ให้แล้ว เชื่อบ่คนเบิ่งวิดีโอเราเขาสิด่า
ยาวไปเลย น่าจะสิปิด